ปี ไม่มีจะมาทอดซ้ำสองครั้งสามครั้งได้ นะดังนั้นเราท่านสาธุชนทั้งหลาย ระยะเวลาดังกล่าวที่ว่านี้ เป็นโอกาสที่เราจะได้ทำบุญมหากุศลยิ่งใหญ่ นะเพราะว่ากำหนดระยะเวลาเพียงหนึ่งครั้งหนึ่งปีและเวลาแค่เดือนเดียว นะ จะทอดสองครั้งสองหนไม่ได้กฐินนี่ นะเรามีโอกาสมาแล้วทำเถอะโยม ร่วมอนุโมทนาบุญ นะกับทางวัดเขาตาพานนาคของเรา นะแล้วสำหรับท่านที่เป็นเจ้าภาพไตรนะโยมนะ หลายๆท่านรับเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวาร พรุ่งนี้ไม่เกิน8 นาฬิกา
ระวังจะล้มเลยหลวงพี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอก
จะ มอบผ้าไตร
จะวิ่งเลยเหรอ
นะมอบผ้าไตรหรือแจกผ้าไตรให้กับเจ้าภาพไตรบริวาร นะเพื่อจะได้เตรียมพร้อมนะในการ
ก็ได้ยินเสียง่
ไปแห
เจ้าอาวาสพูดไปแล้ว
รอบอุโบสถ นะ
นะ
แห่สดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังพูด เสียงคนนี้ตามคนนี้
ก็จะได้